สวัสดีครับ พบกับเรานะในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้ ก็เรากำลังเลิกเรียนนะครับ เราก็มาเจอนะครับสองพี่น้องนะครับกำลัง เดินเล่นกันอยู่นะครับ แถวโรงงานกระดาษนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะพาตามไปดูนะครับ พี่ฟิล์มนะครับกับน้องสุพรรณษานะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินนะครับ เรา เอ่อกำลังเลิกเรียนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ท่านผู้ชม โอ้เขาเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ฟิล์ม ฟิล์ม โอ้ นู่นครับ เราเจอครับนั่งอยู่นู่นนะครับ โอ้โห อันนี้มาทำอะไรครับ อ๋อพามาเดินเล่นนะครับ นี่เราเพิ่งกลับมาจากเรียนนะครับเราขับรถมาผ่านเจอครับ ก็เลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี รับชมกันหน่อยครับ ดูครับห่วงครับ ห่วงใหญ่ครับ ห่วงมากครับฟิตฟิตครับ อะไรอะไรอะไร เออเออ เออ โอ้โหครับดูครับเสื้อกำลังซักมาใหม่ๆครับ เพื่อนครับ หัวกับเพื่อน ไปครับ
นั่งลงค่ะ
นั่งลงค่ะ เฮ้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  เฮ้ เฮ้อ้อนครับอ้อนอ้อนอ้อนเฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อ้อนครับอ้อนอ้อน ไปครับเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นในป่าหญ้ากันครับ อ้อนใหญ่เลยครับ คิดถึงพี่ฟิล์มมากครับพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มไปไหนมาครับ
ไปข้างนอก
ครับไปครับ เออเออ วิ่งกระชุกกระชากเลยครับ เออวิ่ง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  ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วสองพี่น้องฟิล์มไปทางนี้ วิ่งไปนู่น เออ เออฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิตอะไรนี่ ฟูฟูฟูครับเป่าลมครับเป่าลม เออเออ คิดถึงพี่ฟิล์มเลยครับ นี่ครับตอนนี้ พามาเดินเล่นข้างนอกนะครับ อยู่ที่ป่านะครับ ครับเออโอ้โห ติดมากครับ นี่ครับหน้าตาเหมือนกันไหมครับ เออเออเออ มาทางนี้ เนื้อยางมันไกลเข้าป่านี่เออไปแล้วครับไปแล้วไปก่อนแล้ว มานี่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  เข้าป่าครับเข้าป่า วันนี้เข้าป่าครับ ลงป่าแล้ว มา มาแล้วมาลูกมา เออ โอ้ นี่ครับ แสงอาทิตย์กำลังได้ครับ ไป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  ไป โอ้ วิ่งหนีผมเลยครับ รอน้อยรอน้อย โอ้โห คนไก่มันอยู่อะไรตรงนี้เต็มเลยครับ รอน้อย โอ้โห วิ่งแบบแรงมากครับ ดูคุณครับเต็มเลยครับ ก็ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยครับเพราะว่า เราเดินตามช้างครับ จอดพักก่อนฟิล์มพักก่อน ให้กินหญ้าก่อน
ได้ไม่แก่เกิน
เอออย่างนี้แหละกำลังพอดี เออ วันนี้แสงอาทิตย์กำลังได้ครับ อากาศกำลังดีครับวันนี้ กลับคืนกลับคืนมา ตากลับคืน มาทางนี้มาทางนี้ เลี้ยวทางนี้เลย
ทางนี้ก็ทางออกเนี่ย
ออกอยู่มันไกล ทางนี้นี่ใกล้ๆนี่
โอ้ยทางนู้นทางมันแคบ
ออกทางนู้นนะ
ทางนู้นทางมันแคบเลย
เออไปไปไปทางนู้นก็ได้ โอ้เออ วิ่งไปเล่นหยาบเลยครับ เออไปแล้ว วันนี้พามาผจญภัยในในป่าหญ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนของเราเองนะครับที่กินก็เป็นสวนของเราทั้งหมดนะครับ แถวนี้จะเป็นของเราหมดเลยครับอันนี้คงจะเป็นของอาพึ่งหรือเปล่าครับ น่าจะครับ รอน้อย รอก่อนครับรอก่อน อากาศดีมากครับวันนี้ ก็หนาวๆนิดหน่อยครับ ถ้าประมาณห้าโมงหกโมงนี่ก็เย็นแล้วครับ หนาวแล้วครับ ช่วงนี้มัน อากาศเปลี่ยนแปลงครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับ ดูหัวแดง ดูครับตอนนี้ ก็จะเป็นหญ้าที่เราปลูกเองนะครับ ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับ ปลูกเองทุกอย่างครับดูครับ สวยมากครับหญ้าช่วงนี้สวยครับ เพราะว่าแดดไม่ร้อนครับไม่แห้งแล้งครับ เออเออเออวิ่งไปไหน ก็ตอนนี้นะครับใกล้จะออกจากป่าแล้วครับ อีกอีกไม่กี่กิโลนะครับประมาณหนึ่งกิโลได้ครับ ไม่แน่ก็ประมาณไม่ถึงกิโลครับเอ้าไปไหนนั่นเรียกไหนแล้ว
เดี๋ยวก็มา
ติดมากครับไม่ต้องเรียกอะไรเลยครับมาเองครับ โอ้โหครับวิ่งแบบ ละมุมละมัมครับ ตอนนี้ <laughs> จุกจุกจุก ก็จะถึงบ้านแล้วนะครับก็ เดินต่อไปเรื่อยๆครับ
ไปไปไป
โอ้ทำอะไรครับนั่น
ตามมาดูครับมาเล่นอะไรกันเล่นที่ไหนนี่ไปเล่นอะไรกันนี่
มาเล่นในป่าครับ
เล่นซ่อนแอบเหรอ
ครับ
สนุกไหมสุพรรณษา
สนุกสนุกคงจะสนุกแรงครับวิ่งเต็มครับ
สนุกไหมลูก โอ้วิ่งเต็มเลยเหรอสุพรรณษาหนูสนุกไหมลูก
วิ่งกินหญ้าไปด้วยครับ
หืม
วิ่งไปด้วยกินหญ้าไปด้วย
โอ้โห สุพรรณษาเอ้ย
ว่า
ไปเล่นกันที่ไหนไปเล่นมาตามดู
คุณปู่ก็มาอีกครับนั่น <laughs> นั่นคุณปู่ มาตามดูกันครับเพราะว่าครั้งนี้เรามาไกลกว่าครั้ง ครั้งก่อนครับ ครั้งก่อนเรามาแล้วเราก็เลี้ยวกลับคืนนะครับแต่ครั้งนี้เรามาอ้อมเลยครับ ก็กลัวสุพรรษาจะเตลิดวิ่งนะครับ ก็เลยคุณพ่อมาดูครับ ทางขวางทางคุณพ่อไว้ครับ โอ้โหอันนี้เป็นอุโมงค์เลยครับดูครับ นี่ครับเหมือนกับเป็นอุโมงค์เลยครับ ดูครับ เป็นหญ้ารอบๆครับแล้วก็ทางแคบๆครับ นี่ครับโอ้โห คงจะสนุกน่าดูครับวันนี้ เออ นี่ครับ นี่เราพามา
โอ้ยมดแดงมดแดง
วันนี้เราพาสุพรรษานะครับมา ผจญภัยในป่าหญ้านะครับสนุกมากครับวันนี้ โอ้โห มาแล้วครับ ก็ตอนนี้ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่ ถึงตรงศาลตะปูแล้วครับ
ไปเลยคนเก่งนะ เฮ้ย เอาหน่อย
วิ่งเดินอ้อมครับ แสนรู้มากครับสุพรรษา
มาเร็ว
ต้นกล้วยใครมาหักไว้อะไร
มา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  มา
ฝีมือ
กลับบ้านกลับบ้าน
ใครครับต้นกล้วยครับ คงจะเป็นช้างนะครับสุพรรษาเล่นตอนเช้าหรือเปล่าครับ
อ่า มาลงลงลง
สนุกมากครับวันนี้ สุพรรษาคงจะดีใจมากนะครับ ที่ได้มาเล่นนอกบ้านวันนี้นะครับ สนุกไหมครับพี่ฟิล์ม สนุกเหรอครับ
ค่ะ
ทำไมมันกับเหนื่อยอย่างครับ <laughs>
วิ่งหอบ
มาครับมาครับกลับบ้าน พรรษาแสนรู้มากครับวันนี้
ไปแล้วบ๊ายบาย
ตอนนี้สุพรรษาครับ สนุกจนเหนื่อยนะครับ วันนี้เล่นจนเหนื่อยเลยครับ เล่นให้คุ้มครับวันนี้ ก็วันเดี๋ยวนี้นะครับ ผมก็จะน่าจะได้ลงคลิปนะครับ เฉพาะตอนเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าไปโรงเรียนนะครับ ถึงตอนเย็นก็ถึงจะได้ลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โหจะแย่งย่านางเอกกินหรือเปล่าครับตอนนี้
ไหนมาคะ